สวัสดีครับ ท่านผู้ชมบ้านเมืองออนไลน์และตอนนี้นะก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ VOLVO นะฮะ อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะมีโอกาสได้เดินดูรอบๆภายในบูธแล้วมีรถที่น่าสนใจมากๆเลยแต่ก่อนอื่นนั้นนัดมีแขกที่พิเศษมากๆสำหรับพวกเรานะครับ เดี๋ยวนัทจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านเลยครับตามนั้นมาเลยฮะ ครับผมและตอนนี้เราก็เจอกับแขกคนพิเศษของ VOLVO นะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับนัทครับ
ครับผม และตอนนี้นะก็อยู่กับ พี่ป๊อปนะครับ พี่ภัทรพงศ์อาชาปาลสิรินะครับ ครับผมพี่ป๊อปอยากจะทราบนิดนึงว่า VOLVO นะครับภายในงาน Motor Expo 2020 นะครับมีรถไหนที่เป็น signature หรืออยากจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้
โอ้ ถามอย่างนี้จริงๆ ถ้าบอกว่านำเสนอเนี่ยอยากนำเสนอรถทั้งบูธแหละครับ นะครับ เพราะว่ารอบนี้เองเนี่ยในงาน Motor Expo VOLVO เนี่ยได้นำรถทุกรุ่นนะครับ ทุกแบบที่เรามีเนี่ยมาโชว์ให้กับท่านลูกค้าทุกท่านได้ชมเลย ไม่ว่าจะเป็นรถซีดานอย่าง S60 นะครับ รถแวนอย่าง V60 หรือว่าน้องเล็กของ SUV XC40 นะครับ XC60 แล้วก็พี่ใหญ่อย่าง XC90 แต่ถ้าคุณนัทถามถึง รถอะไรที่เป็นไฮไลท์ในงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
รถไฮไลท์ในงานของเราในวันนี้เนี่ยเราเปิดตัว 2 รุ่นด้วยกัน ซึ่งจริงๆ เราอยู่บนเวทีนะครับ ก็จะเห็นด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นตัว
ก็คือ
XC40 Recharge ตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวสดๆเลยในงาน
ครับ
Motor Expo รอบนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือด้านขวามือของเราก็จะเป็นตัว S90 Recharge เหมือนกันนะครับ ก็เปิดตัวเป็นครั้งแรกในงานนี้เหมือนกัน นะครับ
นะคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเห็นภายนอกเนี่ยเหมือนส่วนตัวนั้นเองนะก็มีโอกาสได้เห็นรถ2คันนี้แล้วจากภายนอกชอบมากแต่นั้นมีความรู้สึกว่าท่านผู้ชมคงอยากจะสัมผัสถึงภายใน ไม่ทราบว่า
จริง ได้เลย
พี่ป๊อปสามารถ
ได้เลยจริงๆ
ดู
ถ้าอย่างนั้นต้องตามมา
ครับผม
ดูรถ
ตามมาดูภายในกันเลยฮะ
ของเรานะครับ อย่างพูดถึงคันแรกตัว XC40 Recharge ตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เรานำเสนอรถที่เป็น SUV ตัวเล็ก segment นี้นะครับที่เป็นรถ Plug-in Hybrid
ครับผม
ต้องบอกอย่างนี้เพราะปกติรถรุ่นนี้มันจะเป็นเครื่องเบนซินเครื่องดีเซลเครื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ในกลุ่มพรีเมียมด้วยกันเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เรานำเสนอเทคโนโลยีที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบนะครับ 1.5 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุดถึง 262 แรงม้านะ
ซึ่งถือว่าแรงมากนะฮะสูงมาก
สูงมากแรงมากนะครับ สูงมากแรงมากงั้นไม่ว่าจะเป็นในแง่ของพละกำลังในแง่ของความประหยัดเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์แล้วก็ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังแรงสูงสุดถึง 262 แรงม้า ไม่เท่านั้นพูดถึงความประหยัดนะครับ เราสามารถจะใช้โหมดไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง คุณนัทคิดว่าไกลได้เท่าไหร่
รถไฟฟ้า
ใช้แบตเตอรี่เพียวๆเนี่ยวิ่งได้
อ่ะถ้าเกิดน้าเดานะขอเดาสัก 15แล้วกันครับ
44 กิโลเมตร
โอ้โห
ถ้าเราเปิด
เรียกได้ว่าประหยัดมากๆ
pure mode วิ่ง pure ๆเนี่ยวิ่งได้ 44 กิโลเมตร ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ทั้งเครื่องยนต์ใช้ทั้งตัวไฟฟ้าผสมกันนะครับ ถ้าพูดถึงความประหยัดเนี่ยประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 43.5 กิโลเมตรต่อลิตร
ก็คือเรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับในปัจจุบัน
ประหยัด
ประหยัด
คุ้ม
คุ้มความแรงก็มีความแรงด้วย
ความแรงพูดถึงความคุ้มเพราะว่าอะไรรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวด้วยราคาเท่ากับเครื่องยนต์เบนซินตัวเก่า ใส่แบตเตอรี่เพิ่มเข้ามาราคาไม่เพิ่มนะครับ เริ่มต้นที่ 2,90,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้ามีเวลาจริงๆ ต้องเรียนเชิญท่านผู้ชมหรือนัดลองเข้ามาดูนะครับด้านใน
ได้เลยครับ ขออนุญาตนะครับ
นะครับจะเห็นว่าอ่ะลองนั่งดู
ขออนุญาตนั่งนะครับผม นี้ได้รับเกียรตินะครับ ได้มานั่งรถจริงๆเลยนะฮะภายในงาน
หรือขับออกไปเลย
โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าลงไปขับได้เนี่ยขโมยแล้วนะฮะ
งั้นจะเห็นว่าตัวนี้เองเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยก็ยังคงความเป็น Scandinavian Design นะครับ ความหรูหรา ความสะดวกสบายนะครับ เทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัยหายห่วง VOLVO ชื่อนี้บอกได้อยู่แล้วว่าเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยเราใส่เต็มมาตลอดนะครับสิ่งที่นอกเหนือจากที่ผมได้บอกไปแล้วก็คือเรื่องของเครื่องยนต์สมรรถนะความประหยัดนะครับ แล้วก็ราคาที่คุ้มค่า ซึ่งก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในงานนะครับ นั่งในรถนะครับ ให้ความสะดวกสบายเครื่องเสียง
ครับ สิ่งที่น่าสัมผัสได้ครับ
ทำอะไรก็ต้อง
คืออันดับแรกที่นั่งเลยคือเบาะ คือมีความรู้สึกว่าเป็นเบาะ มีความเป็นสปอร์ต
ใช่
เข้ารูปมากนะฮะแล้วก็นุ่มด้วย
ใช่ ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งที่เราเรียกว่าตัว R Design
ครับผม
เป็นชุดแต่งแบบสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ 2,390,000 เป็นชุดแต่งแบบสปอร์ต R Design ซึ่งจริงๆ
เอาเป็นตัวแต่งสปอร์ต
มีให้เลือก 2 รุ่น คือตัวราคาเท่ากันตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นตัวสปอร์ตตัวนี้ R Design หรือถ้าจะชอบความหรูหราสะดวกสบายมากกว่านี้ ก็จะเป็นออกในแนวเราเรียกว่าเป็น Inscription Model
ครับผม
นะครับ ซึ่งให้ราคาเท่ากันนะครับชอบสปอร์ตก็มา R Design สีแดงสีสันจัดจ้านในราคาเท่ากัน
ก็คือ ในราคาเท่ากันเนี่ยคุณสามารถเลือก option ในสิ่งที่คุณชอบได้
ใช่
ชอบสปอร์ตจะเป็นแบบนี้
ชอบสปอร์ตจะเป็นแบบนี้
แต่เกิดชอบเป็นแบบเป็น luxury ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
Luxury ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบการตกแต่ง ลองนั่งด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่า
ขอบคุณมากครับ
นอกเหนือจากความสปอร์ตสะดวกสบายแล้วจริงๆเนี่ยด้านหลังกว้างขวาง
นะครับให้ท่านผู้ชมเห็นกันแบบชัดๆเลยนะฮะ หรูมาก
กว้างขวางสะดวกสบายงั้น ตอบโจทย์การใช้งานไม่ว่าจะในเมืองนะครับ ออกต่างจังหวัดขับขี่ทางไกลขับขี่ทางใกล้นะครับ
คือสามารถเป็นรถ everyday ได้เลย และที่สำคัญนะครับอย่างที่พี่ป๊อปบอกนะครับท่านผู้ชม
ใช่
44 กิโลลิตรนะฮะ
43.5 กิโลเมตรต่อลิตร
.5
ถ้าใช้โหมดไฟฟ้าเพียวๆเป็น pure mode วิ่งได้ไกล
ครับผม
44 กิโลเมตร นะครับ นี่คือ ไฮไลท์ตัวแรกของเราที่นำเสนอในงานนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ S90 นะครับ Recharge ตัวนี้เนี่ยเป็นรถซีดานขนาด กลางถึงใหญ่นะครับซึ่ง
ครับผม
ต้องบอกว่าในงานเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าวันนี้ ถ้าบอกนี่บอกก่อนเลยนะ ยังไม่ได้แถลงข่าวเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็น Exclusive สำหรับท่านผู้ชมบ้านเมืองออนไลน์โดยเฉพาะเลยฮะ
Exclusive สำหรับลูกค้าท่านผู้ชมบ้านเมืองออนไลน์นะครับ S90 Recharge เปิดตัวในงานราคาเริ่มต้นนะครับที่ 3,290,000 นะครับ ราคาถูกลงกว่ารุ่นเดิม ในขณะเดียวกันยังคงความเป็นสปอร์ตพรีเมียมซีดานเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับงั้นตัวที่เรานำเสนอเนี่ยจะเป็นอย่างที่บอกเป็นแนวออกหรูหราสะดวกสบายไม่จะเป็น
ครับ
Inscription Model นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูใน เดี๋ยวเพิ่งนั่งนัดตามมาดูในรถ
ได้ครับผม ตามเลยฮะ
นะครับจะเห็นถึงรูปแบบการตกแต่งที่เป็น Luxury จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์คริสตัล
อ๋อใช่
นะครับ เครื่องเสียง Bowers Wilkins นะครับ เบาะนั่งเป็นหนัง Nappa แท้เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้จะตอบโจทย์ของลูกค้าที่ต้องการความพรีเมียม นะครับสุดๆ แล้วก็ความสะดวกสบายสุดๆนะครับ ด้วยราคาที่ 3,290,000 บาท เทคโนโลยีใช้เครื่องยนต์ T8 นะครับ Recharge Twin Engine ตัวนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุดถึง 407 แรงม้า
อีกนิดนึงนี่คือจะความแรงระดับซุปเปอร์คาร์แล้วนะอีกนิดนึงนะ
ก็จริงๆก็น้องๆต้องบอกว่าจริงๆก็น้องๆเพราะว่า
400 400 ก็แรงมาแรงมากครับผม
หลายๆท่านที่ใช้ซุปเปอร์คาร์พอมาเจอตัวนี้เขาบอก เข้าพวกกันได้
คือเรียกได้ว่า
เข้าพวกกันได้
แทบไม่ต่างกันเลยฮะเรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกัน
แทบไม่ต่าง แทบไม่ต่างจริงๆ เพราะฉะนั้น ก็ VOLVO นะครับก็ยังเน้นความเป็นสปอร์ตพรีเมียมนะครับ ความ เป็น Luxury งั้นลูกค้าที่เข้ามาสัมผัสรถเองเนี่ยก็จะได้ทั้งความหรูหราสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวก safety เป็นเรื่องที่ประกันได้อยู่แล้วนะครับ ให้ความมั่นใจ 100%ในขณะเดียวกันสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปัจจุบันก็คือในเรื่องของสมรรถนะต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า 2 ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่เรานำเสนอให้กับในงาน Motor Expo ครั้งนี้
ครับ อ่ะเหมือนในมุมคนนั้นเนี่ยนั้นมีความรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยครับมีความรู้สึก ดูหรูหรา
ครับ
แต่สมรรถนะ ดุมาก
เรียกว่าขับเรื่อยๆ ก็เป็นรถหรูหราเป็นรถซีดานหรูหราคันหนึ่งอยากซิ่งโอ้ใช้คำไม่ดีนะ
ครับผม
อยากซิ่ง อยากใช้สมรรถนะของรถให้เต็มที่ก็ให้ความเป็นสปอร์ตเต็มที่เหมือนกัน นะครับ
ก็เรียกได้ว่าครบทุกแบบ ครบทุกแบบ อยากได้แบบหรูหราก็มีทั้งการตกแต่งภายนอกและภายในนะฮะ รวมถึงถ้าเกิดว่าต้องการความดุดันก็ ด้วยขนาดเครื่องยนต์ระดับ
ก็
400 กว่าแรงม้าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นหายห่วงแน่นอนครับการันตี
ใช่ใช่
400 กว่าแรงม้า
แน่นอน
จะเป็นสายซิ่งสายชิล หรือเป็นสายชอบความหรูหรารถคันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์
ตอบโจทย์นะครับ
กับทุกท่านเลยนะฮะ ครับผมและ นอกเหนือจาก2คันนี้ถ้าเกิดว่าจะแถมให้กับท่านผู้ชมอีกสักหนึ่งคันเนี่ย ถ้าเกิดพี่ป๊อป อยากจะแถมคันไหนให้กับท่านผู้ชมอีกสักหนึ่งคันไหมฮะ
เอารถที่ผมชอบไหม
ได้เลยครับท่าน
เอารถที่ผมชอบเนี่ย ต้องเป็นตัวนี้นี่เราเดินมาไกลนิดนึง ระหว่างทางเราก็จะผ่าน ที่ใหญ่สุดไม่ว่าจะเป็นตัว XC90 นะตัวนี้ ที่กลางอันนี้ก็จะเป็นตัว XC60 นะครับก็จะให้ความ
XC60 เหมือนรถ
เป็นรถครอบครัว
ครอบครัวครับ
ขนาดกลางนะครับ คันที่ชอบนี่ favorite car ผมเลยคันนี้นะครับตัว V60 นะครับ
จะเป็น compact หน่อย
เป็นรถออก แวนเป็นรถออกแนว sport wagon นะครับเป็นรถแวน
ครับออกแวน เป็นแฮชแบ็ก
เขาคุยกันเล่นๆนะ
ครับผม
ในพวกตามออนไลน์ตามอินเทอร์เน็ตเขาจะบอก V60 เนี่ยเหมือนรถพ่อบ้านใจกล้า
เดี๋ยวขอคำนิยามนิดนึงฮะ
พ่อบ้านนี่ว่าอะไรคือรถแวนกับรถซีดานมันจะต่างกันใช่ไหมเพราะว่ารถแวนมันก็จะมี
พ่อบ้านใจกล้า ครับผม
hatch
ครับมีแฮชแบ็กครับผม
มี trunk ข้างหลังมีแฮชแบ็กเอาไว้เก็บของนู่นนี่นั่นเหมาะกับการเป็นรถครอบครัว
ครับผม
แต่ว่า รถยนต์ V60 รุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปในตัว S90 ใช้เครื่องยนต์ T8 นะครับ Recharge 407 แรงม้า
ซึ่งมันปกติแล้วมันไม่ควรจะอยู่ในรถพ่อบ้าน
ซึ่งในปกติแล้วมันไม่ควรจะอยู่ในรถอย่างนี้
ใช่
ใช่ไหมครับงั้น
เข้าใจฮะ
นอกเหนือจากการเป็น Family Car แล้วเนี่ยคุณพ่อบ้านแอบเอาไปซิ่งได้
ใช่ใช่
นึกออกไหม วันธรรมดาทำตัวเป็นลูกแมวเนี่ยพาลูกเมียไปเรียนพิเศษไปขนของไปจ่ายกับข้าวเนี่ยขับ
ขับ 60 70
60-70 อยู่ในเมืองรถคันนี้เป็น Plug-in Hybrid
เป็นปลั๊กอินครับ
นะครับงั้นให้กำลังแรงในขณะเดียวกันเนี่ยให้ความประหยัดเหมือนกัน งั้นวันธรรมดาคุณก็ชิลๆได้ขับรถทั่วไป วันอาทิตย์
แต่ถ้าเกิดวันไหนที่
เกิด หนี
คุณแม่บ้านเผลอ
คุณแม่บ้านเผลอคุณอยากไปซิ่งคุณอยากไปอะไรคันนี้ก็ เป็นรถสปอร์ต
แน่นอนเป็นรถสปอร์ตไปเลย
เป็นรถสปอร์ตอีกหนึ่งคันสำหรับเป็นทางเลือก แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกเป็น Family Car ได้นะครับเป็นรถสปอร์ตในตัวได้ แล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆเพราะว่าเริ่มต้นที่แค่ 2,290,000 บาทเท่านั้น นะครับ
2,290,000นะครับท่านผู้ชมสำหรับรถพ่อบ้านใจกล้าคันนี้นะฮะ
เป็นไงครับหลังจากชมบูธของเราแล้วแล้วก็รถยนต์อย่างที่เรียนคือถ้าบอกว่าอยากนำเสนออะไรให้กับลูกค้ารอบนี้ก็ไฮไลท์ทุกตัวจริงๆนะครับไฮไลท์ทุกตัวเปิดตัวใหม่อาจจะใช่2ตัวบนเวทีแต่ว่าถ้าไฮไลท์แล้วเนี่ย
ครับ อิ่มเลย
ทุกตัวเราเป็นไฮไลท์หมดนะครับ
แต่จริงๆแล้วส่วนตัวนะฮะจริงๆอยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาดูด้วยตาตัวเองดีกว่า คือม
จริงัๆ
นเป็นอะไรที่มากกว่าที่เรานำเสนอปีอีกนะฮะถ้าเกิดเราเห็นของจริงเนี่ยมันจะแตกต่างจากท่านผู้ชมรับชมทางออนไลน์นะไปอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะ ความสวยงาม
ถูกต้อง ใช่ครับ
หรือว่าการแบบบางทีการสัมผัสกับเบาะอะไรพวกนี้ครับมันจะได้เห็นถึงความ luxury หรือไม่ถึงความสปอร์ตไปในตัวเลยนะฮะของทาง VOLVO ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นนัทเนี่ยอยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะฮะว่าอยากเชิญชวนเลยมาในงาน Expo Motor Expo 2020 นะฮะสำหรับบูธ VOLVO นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ และตอนนี้นะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ป๊อปมาก ๆ นะครับ ที่สละเวลามาช่วย
ได้ครับได้ความยินดีได้ความยินดี
inform ข้อมูลให้กับท่านผู้ชม เห็นไหมครับว่า
แถมท้ายนิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับผม
แถมท้ายนิดนึงน้องนัทพูดถึงมาสัมผัสมาเยี่ยมชมมาทดลองนั่งแล้ว จริง ๆ มีรถทดลองขับด้วย
อ่า
นะครับจะได้สัมผัสถึงสมรรถนะ จริง ๆ ถึงอาจจะไม่ใช่ระยะทางไกลแต่อย่างน้อยๆก็ได้feeling ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับมาเลือกซื้อเลือกหาเราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มอบทุกข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาเยี่ยมชมบูธ VOLVO ในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%นะครับหรือแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ถึง 3 ปีนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีโปรแกรม บำรุงรักษาดูแลรถยนต์ ซึ่งเราขายให้ในราคาพิเศษนะครับลดถึง 50%นะครับยังไม่พอ รถ
ยังมีอีกเหรอครับผม
เราเนี่ยเป็น plug-in hybrid ทุกคัน เพราะฉะนั้นรถทุกคันที่ซื้อจาก VOLVO ไปเนี่ยเราแถมตัว wall charge ให้ด้วย นะครับจะได้เอาไปใช้งานได้อย่างเต็มสมรรถภาพสมรรถนะ แล้วก็สามารถจะใช้งานในแง่ของไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่นะครับ
ครับผมก็คือเรียกได้ว่า VOLVO จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว เท่าที่ฟังคือจัดหนักจัดเต็ม
ใช่ ใช่
นอกเหนือจากมางานและจะได้สัมผัสรถด้วยตาตัวเอง หรือได้สัมผัส เกี่ยวกับ material เนี่ยด้วยมือตัวเอง นอกจากนั้นยังมีโอกาสได้test ได้ด้วย ก็คือโชว์ให้เห็นเลยว่าดีจริง
ใช่
จากประสบการณ์การขับรถจริง ๆ เลย โอ้ท่านผู้ชม
ได้ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับบูธ VOLVO ในงาน Motor Expo 2020 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผม อย่าลืมนะครับ งานจัดตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม ถึง 13 ธันวาคม และสำหรับวันนี้นัดต้องขอขอบคุณพี่ป๊อปมาก ๆ นะครับ ที่สละเวลามาในครั้งนี้ พาท่านผู้ชมเนี่ยเยี่ยมชมรถเด็ด ๆ อันไหนเด็ด อันไหนดัง รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ พี่ป๊อปจัดให้ทางบ้านเมืองออนไลน์อย่าง อิ่มหนำกันเลยทีเดียว ยังไงนะต้องขอขอบพระคุณพี่ป๊อปอย่างเป็นทางการตรงนี้อีกครั้งนึงนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณนัทครับ
ครับผมฝากบูธ VOLVO ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะเขาจะขอส่งท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆของบูธ VOLVO นะครับ
เรียบร้อย